จุดปฐมคอ
ตอนนี้จะมาสาธิตจุดปฐมที่คอกันนะครับ
ตำแหน่งของจุดปฐมคอ
ตรงกลางก็คือสันหลัง กดไปที่สองฟาก จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม
จุดปฐมคอคว่ำหน้า
มาหาจุดปฐมคอ ตรงกลางก็คือกระดูก กดไม่ได้ ให้กดที่สองฟากนี้ สองฟากนี้อย่าได้เฉียงออกไป ถ้าเฉียงออกไปก็คือผิด หาให้เจอจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม เราจะกดให้ทุกคนดู ถ้าฝั่งตรงข้าม ตัวจะต้องโน้มเข้าไป อ้อมเอวแล้วค่อยกด ครับจุดที่สอง มาจุดที่สาม ครับ ถ้าหากจะกดฝั่งนี้ เราก็จะต้องคอยย่อตัวลง แล้วก็หาจุดข้างกระดูกจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ครับ
จุดปฐมคอหันข้างซ้ายขวา หันหน้าเข้าด้านใน
ครับ เราหันศีรษะเข้ามา กระดูกนี่กดไม่ได้ ครับ จุดที่เราจะกดก็คือด้านบนกระดูก ตรงจุดนี้ แล้วจุดที่สองอยู่ไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ครับ ครับ ส่วนจุดที่สามกระดูกจะเลื่อนขึ้นมาก็เลยจะสูงขึ้นมาหน่อย จะอยู่ตรงนี้ พอมือซ้ายกดเอาไว้แล้ว ก็เอาเครื่องมือออกมาหงายฝ่ามือขึ้น โน้มไปด้านหน้า แล้วกำหนดจุด กำหนดจุดเรียบร้อย กดอย่างสม่ำเสมอ นี่เป็นจุดที่หนึ่ง ไปจุดที่สอง ต้องสังเกตให้ตัวโน้มไปด้านหน้าถ้าโน้มด้านหลังก็จะกดไม่ถูกครับ ครับในจุดที่สามจะอยู่สูงขึ้นมาหน่อย กดไปมา เจ็ดถึงแปด ครั้งเหมือนเดิม ครับหลังจากกดเสร็จเราค่อยหันศีรษะไปอีกข้าง ถึงตอนนี้เราต้องย่อตัวลงมา เรามาดูกระดูกสันหลังคอนี่เป็นกระดูกอย่าได้ไปกดเชียวนะครับ เราจะหาสามจุดตรงไหนจุดแรกอยู่เหนือกระดูกเล็กน้อยนี่คือจุดที่หนึ่ง นี่จุดที่สอง จุดที่สามจะขึ้นสูงไปหน่อย แล้วก็เอาเครื่องมือเราออกมา รักษาไว้ที่เก้าสิบองศา แล้วก็กดลงไป ครับในจุดที่สามจะสูงขึ้นมาหน่อยกดลงไป ครับนี่คือการกดจุดปฐมคอซ้ายขวาครับ
จุดปฐมคอ ข้อควรระวังท่านอน
จุดปฐมคอที่ควรระวังก็คือเวลาที่หันหน้ามา ยามหันหน้าเข้าหาตัวเราอย่าลืมโน้มตัวไปด้านหน้าถ้าไม่ได้โน้มไปด้านหน้าแบบนี้แขนก็จะเกินเก้าสิบองศาแบบนี้ก็จะกดไม่โดนจะต้องโน้มไปด้านหน้าถึงกดโดน วิธีการกด นอกจากกดไปตรงๆถ้าเป็นจุดสุดท้ายผมมักจะกดเข้าไปด้านใน แล้วก็กดจากในออกนอก แบบนี้ครับ ถ้าหากศีรษะหันออกไปตัวเราก็ต้องคอยย่อลงมา ครับอีกจุดที่ต้องสังเกตคือตอนที่นอนคว่ำฝั่งตรงข้ามจะต้องก้มเอวลง ส่วนฝั่งนี้จะต้องย่อตัวลง แต่สังเกตว่าผู้หญิงบางคนคอของเธอจะเล็กมาก พอโน้มลงไปก็จะลื่นลงมา ถ้าหากกดไม่ถนัด ในตอนนี้นอนคว่ำอาจไม่เหมาะ ใช้หันซ้ายขวาจะสามารถกดรักษาได้ง่ายกว่าครับ ครับ
จุดปฐมคอท่านั่ง
ต่อมาเราจะสาธิตในท่ากดจุดปฐมคอกันนะครับ เครื่องมือมีสองอย่าง เราสามารถใช้นิ้วโป้ง นิ้วโป้งจะมีแรงน้อยหน่อย เราก็จะใช้มือข้างนี้ มือซ้ายถ้าเราจะกดทางด้านขวาใช้มือซ้ายประคอง ใช้นิ้วโป้ง กดไปที่เส้นข้างกระดูกต้นคอ อย่าได้กดเลยออกไปนะครับ กระดูกตรงกลางถ้ากดออกไปด้านนอกตรงนี้มันจะเจ็บมาก จะต้องกดเส้นข้างกระดูกตรงนี้อย่าได้กดออกไปด้านนอกแบบนี้ก็จะผิด หลังจากกำหนดจุดแล้ว ให้เรา กดไปที่จุดแรก พอกดเข้าไปแล้ว นวดที่เส้นนิ้วอีกสี่นิ้วใช้เป็นมือคอยประคองก็พอแล้วนะครับ ไปจุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ ครับกดด้านนี้พอจะกดอีกด้านก็ให้ทำเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนมือครับ นิ้วทั้งสี่ คอยประคอง และตอนนี้ใช้นิ้วโป้งเหมือนเดิมกดเส้นด้านข้างกระดูกตรงกลางอย่ากดเลยไปถึงด้านข้างนะครับมันจะอยู่ไกลกระดูกเกินไป แบบนี้คือผิดจะต้องกดไปที่ตรงนี้แบบนี้ครับ ครับหาเจอแล้วเรามากดนวดกัน ทุกๆจุดเรากด เจ็ดถึงแปด ครั้ง ครับตอนนี้พอเรากดเสร็จหมดแล้ว วิธีอีกอย่างคือ นิยมใช้นิ้วชี้มากดนวด เรากดเข้าไปที่เส้นด้านข้างกระดูกคอ พอกดไปแล้วก็กดขึ้นลง ในตอนนี้จะใช้กำลังจากข้อมือ เคลื่อนข้อมือขึ้นลงเบาๆนะครับ ครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็ใช้นิ้วชี้กดตรงเข้าไปได้เลย จากนั้นก็ใช้กำลังข้อมือขึ้นลง
จุดปฐมคอข้อควรระวังท่านั่ง
กระดูกคอส่วนที่มักจะกดผิดก็คือจะไปกดสองข้างนี้แบบนี้คือการนวดแบบนี้ถือว่าผิดจะต้องไปกดที่ข้างกระดูกเลย ต้องตำแหน่งนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ